พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า แง่มุมที่สำคัญในมัทธิวบทที่ 5 ถึงบทที่ 7 สัปดาห์ที่ 2 โครงร่าง ความเป็นสุขของผู้ที่โศกเศร้า ผู้ที่อ่อนสุภาพ และผู้ที่สร้างสันติ ซึ่งถูกเรียกว่าบุตรของพระเจ้า ข้อพระคัมภีร์ มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 4 ถึงข้อ 5 ข้อ 9 วันพฤหัสบดี อาราบิก 5 องค์พระเยซูเจ้าตรัสถึงพระองค์เองว่า ใจของเราอ่อนสุภาพ มัทธิวบทที่ 11 ข้อ 29 วงเล็บ 1 เมื่อต้องเผชิญการต่อต้าน องค์พระเยซูเจ้าทรงอ่อนสุภาพเสมอ วงเล็บ 2 ใน 2 โครินธ์เปาโลกล่าวถึงความอ่อนสุภาพของพระคริสต์ กอไก่ ความอ่อนสุภาพคือคุณธรรมอย่างหนึ่งในสภาพมนุษย์ของพระคริสต์โดยชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ ขอไข่ ความอ่อนสุภาพของพระคริสต์นั้นไม่ใช่เรื่องที่เรียบง่าย เพราะว่าความอ่อนสุภาพนี้อยู่ในสภาพมนุษย์ของพระองค์ และโดยชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ คอควาย ขณะที่องค์พระเยซูเจ้าทรงอยู่บนแผ่นดินโลกนั้น พระองค์ได้ทรงดำเนินชีวิตมนุษย์โดยชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ งองู คุณธรรมแห่งความอ่อนสุภาพได้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์โดยอาศัยการผสมกลมกลืนระหว่างสภาพพระเจ้ากับสภาพมนุษย์นี้ วงเล็บ 3 เราจะเห็นความอ่อนสุภาพของพระคริสต์ได้จากวิธีที่พระองค์เสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็ม ดังที่ได้บรรยายไว้ในมัทธิวบทที่ 21 ข้อ 1 ถึงข้อ 11 กอไก่ พระองค์ทรงอ่อนสุภาพ ทรงแม่ลากับลูกของมัน คือลูกสัตว์ที่ใช้บรรทุก ขอไข่ กรณีนี้เป็นเครื่องหมายเล็งถึงสภาพที่อ่อนสุภาพและต่ำต้อย องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงยินดีที่จะสำแดงพระองค์เองในสภาพเช่นนี้ คอควาย พระคริสต์ผู้ทรงเป็นกษัตริย์ฝ่ายสวรรค์ไม่ได้เสด็จมาด้วยความโอ่อ่าทะนง แต่เสด็จมาด้วยความอ่อนสุภาพที่อ่อนโยนและถ่อมตน งองู องค์พระเยซูเจ้าไม่ได้เสด็จมาเพื่อจะสู้รบ แต่เพื่อเป็นกษัตริย์ผู้ทรงอ่อนสุภาพ อาราบิก 6 ผู้ที่อ่อนสุภาพจะได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดก วงเล็บ 1 หากเรามีชีวิตเป็นอยู่ในความเที่ยงแท้ของอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย และร่วมรับส่วนในอาณาจักร เราจะได้รับอาณาจักรของพระเจ้าเป็นมรดก วงเล็บ 2 การได้รับอาณาจักรของพระเจ้าเป็นมรดกนั้น แตกต่างจากการเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าผ่านการบังเกิดใหม่ กอไก่ เมื่อเราได้เข้าสู่อาณาจักรโดยการบังเกิดใหม่แล้ว ตอนนี้เราจำเป็นต้องเติบโตและพัฒนาขึ้นในชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ ขอไข่ ผลลัพธ์จากการเติบโตและพัฒนาขึ้นนี้ คือเราจะได้รับอาณาจักรของพระเจ้าเป็นมรดก คอควาย เราไม่สามารถรับอาณาจักรของพระเจ้าเป็นมรดกได้ ถ้าเราไม่เติบโตจนสุกงอม ในการพัฒนาอย่างถูกต้องในชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ สัปดาห์ที่2วันพฤหัสบดี การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า มัทธิวบทที่ 11 ข้อ 29 จงเอาแอกของเราแบกไว้และเรียนจากเรา เพราะว่าใจของเราอ่อนสุภาพและถ่อมตน แล้วท่านทั้งหลายจะได้พักสงบในจิตของตน 2 โครินธ์บทที่ 10 ข้อ 1 แต่ข้าพเจ้าเปาโลขอร้องต่อท่านด้วยตัวเอง โดยความอ่อนสุภาพและความอ่อนโยนของพระคริสต์ หากเรามีความเศร้าเสียใจและโศกเศร้า เราก็จะเป็นผู้ที่อ่อนสุภาพอย่างแน่นอน การเป็นผู้ที่อ่อนสุภาพ ไม่เพียงหมายถึงการมีใจถ่อมตนและต่ำต้อยเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการยินดีที่จะทนทุกข์และสูญเสียบางสิ่งอีกด้วย หากเราเต็มใจที่จะทนทุกข์และยินดีสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง เราก็จะได้รับบำเหน็จคือมรดกแห่งแผ่นดินโลก เมื่ออาณาจักรมาปรากฏ บางคนจะได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดก ทว่าตามลูกาบทที่ 19 แล้ว บางคนจะได้รับ10เมืองเป็นมรดก และบางคนจะได้รับ5เมืองเป็นมรดก เราต้องเป็นผู้ที่อ่อนสุภาพ เราต้องยากจนในวิญญาณ เราต้องโศกเศร้าต่อสถานการณ์ในปัจจุบัน แล้วเราก็ต้องเป็นผู้ที่อ่อนสุภาพ ถ่อมตน ต่ำต้อย เต็มใจทนทุกข์ และยินดีที่จะสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง เลือกอ่านข่าวสาร ผู้ที่ยากจนในวิญญาณ ผู้ที่หิวกระหายต่อพระเจ้า และผู้ที่โศกเศร้านั้น ย่อมเป็นผู้ที่อ่อนสุภาพด้วยเช่นกัน ผู้ที่พอใจในวิญญาณและไม่โศกเศร้า ย่อมไม่เป็นผู้ที่อ่อนสุภาพ ความอ่อนสุภาพหมายถึงการไม่ต่อต้านและอารมณ์ร้อน เมื่อมีคนมาทุบตีเรา ก็เป็นเรื่องง่ายที่เราจะอารมณ์ร้อนหรือต่อต้าน ในมัทธิวบทที่ 5 ถึงบทที่ 7 องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ต้องการให้เราต่อต้าน หากมีใครตบแก้มขวาของเรา เราควรหันแก้มอีกข้างให้เขาด้วย หากมีใครต้องการเอาเสื้อในของเราไป เราก็ควรให้เสื้อคลุมแก่เขาด้วย และหากมีใครบังคับให้เราเดินไปกับเขา1 กิโลเมตร เราควรเดินไปกับเขา2 กิโลเมตร องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสัญญาว่า บรรดาผู้ที่อ่อนสุภาพจะได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดก หลังจากการตกต่ำของมนุษย์ ผู้คนต้องต่อสู้แข่งขันกัน เพื่อให้ได้รับแผ่นดินโลกฝ่ายวัตถุเป็นมรดก ผู้ที่แข็งแกร่งกว่าและเก่งกว่าในการแข่งขัน ก็จะได้รับแผ่นดินโลกไป ผู้ที่มีชีวิตเป็นอยู่ภายใต้การปกครองของสวรรค์ และไม่ต่อสู้หรือไม่ต่อต้านนั้น ไม่เพียงไม่ได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดกในวันนี้ แม้แต่สิ่งที่เขามีอยู่ก็จะถูกคนอื่นเอาไปด้วย อย่างไรก็ตาม องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า คนเช่นนี้จะเป็นผู้ที่ได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดก ถ้าว่าตามเฮบรายบทที่2ในการกำหนดของพระเจ้านั้น พระองค์ไม่ได้ทรงมอบให้พวกทูตสวรรค์ปกครองดูแลโลกในอนาคต แต่ทรงมอบไว้กับมนุษย์ ผู้ที่จะได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดกในอาณาจักรที่กำลังจะมาถึงนั้น จะไม่ใช่ผู้ที่แข่งขันแย่งชิงสิ่งของฝ่ายโลกในวันนี้ แต่จะเป็นผู้อ่อนสุภาพที่ไม่ต่อต้าน พวกเขาจะไม่ได้สิ่งนั้นมาด้วยการต่อสู้แข่งขัน แต่จะได้มาโดยการรับมรดก คำว่าแผ่นดินโลกในมัทธิวบทที่5ข้อ5ไม่ได้ชี้ถึงโลกที่เต็มไปด้วยการรับสุขฝ่ายวัตถุ ผู้คนในวันนี้ไม่ได้แสวงหาอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย เพราะพวกเขาถูกโลกนี้ยึดครอง ผู้ที่ยากจนในวิญญาณและแสวงหาพระเจ้าจะโศกเศร้า เพราะเขายังได้รับพระเจ้าไม่มากพอ และยังไม่ได้อยู่ภายใต้การปกครองของพระเจ้า ด้วยเหตุนี้เขาจึงเห็นว่าแผ่นดินโลกในยุคนี้เป็นเพียงหยากเยื่อ เขาไม่ต่อสู้แข่งขันหรือต่อต้านคนของโลก เพราะเขาไม่ปรารถนาโลกนี้ พระสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้าในพระคำข้อนี้แสดงให้เห็นว่า ถ้าจะได้รับแผ่นดินโลกที่จะมาถึงเป็นมรดก เราก็ต้องละทิ้งโลกในปัจจุบันนี้เสียก่อน ความอ่อนสุภาพนั้นเปรียบเสมือนทุ่นกันกระแทกที่ทำจากใยป่านซึ่งติดอยู่ข้างเรือ เมื่อเรือเข้ามาใกล้ท่า หากไม่มีสิ่งใดกั้นอยู่ระหว่างแผ่นไม้แข็งของเรือกับเสาแข็งที่ท่าเรือ เมื่อชนกันก็จะเกิดความเสียหาย แต่ถ้ามีทุ่นกันกระแทกวางคั่นอยู่ระหว่างกลาง ก็จะชนแค่ทุ่นกันกระแทกเท่านั้น ไม่มีสิ่งใดเสียหายเลย นี่ก็คือความอ่อนสุภาพ หากทั้งสองฝ่ายต่างแข็งกระด้าง ก็ไม่ควรแตะต้องกัน แต่หากมีสิ่งที่อ่อนนุ่มคั่นอยู่ระหว่างกลาง ทั้งสองฝ่ายก็จะถูกรักษาไว้ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า พระองค์ทรงเป็นผู้ที่อ่อนสุภาพ ซึ่งหมายความว่า พระองค์สามารถทนต่อแรงกระแทกต่างๆได้ ความอ่อนสุภาพหมายถึง สามารถเปลี่ยนแปลงได้ หมายถึงพระเจ้าประสงค์ให้เรารับสิ่งใด เราก็รับสิ่งนั้นได้ ความอ่อนสุภาพ คือมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ เมื่อเรามี เราสามารถร้องฮาเลลูยา และสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ และเมื่อเราไม่มี เราก็ยังสามารถร้องฮาเลลูยา และสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าได้เช่นเดียวกัน